ตัก วันนี้น้ำปลาร้าน่ะมันเยอะนิดนึงเพราะแมทธิวชอบกินแบบน้ำ
ขอบคุณเด้อคิดแมทธิว
คิดถึงครับ
คิดถึงแมทธิว
คิดแมทธิว โอ้ ทำหมูแดดเดียวอีกแล้วจ้าทุกคน หมูทอด โอเค เดี๋ยวทอดเลย แมทคันดูความไม่ฮิต
ยา
ปิดให้หน่อย
ใช้หมดบ่
ใส่หมดตัวเนาะ
โอ้ยเนาะ โอ้ย
เยอะ ใกล้จะได้แล้วจ้ะ เอาประมาณนี้จ้ะทุกคน ได้แหละ ได้แล้วตักขึ้น อย่าเสียงดังเยอะมาก น่ากินมากทุกคน จ้ะทุกคนเสร็จแล้ว นี่ต้มข่าจ้า บีบมะนาว สมเนี่ยจักหน่อย เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ต้มข่าไก่วันนี้ไก่มันเป็นตัวเนาะเอาครึ่งหนึ่ง น่ากินเลยจ้ะ เสร็จจ้ะต้มข่า นี่จ้า หมูแดดเดียวของเรา เฮ้ย มันแห้งจะสกปรกอยู่เนาะ
อุ้ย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 
แมทธิวจะกินกับอะไรนะ
น้ำพริกปลาแดก
น้ำพริกปลาแดก
อืม
คักแน่จ้ะเพิ่นสิกินกับน้ำพริกปลาแดกจ้ะพี่น้อง
Yeah. Yeah.
เพิ่นก็เลยให้ข่อยเฮ็ดมื้อเนี่ย คักแน่ มื้อวานเสียตังค์แล้วเด้ มื้อนี้บ่อยากเสียตังค์บ่อยากเสียตังค์บ่
อืม บอก โอ้ยหลายโอ้ยโอ้ย
นายโพดก็บ่ได้กินมื้อเดียวเนาะลูกแม่ใส่ให้มันอันนี้ซื่อๆ Legge alt bare. Kan du spise i morgen?
ไหน
Jo da. Jo da.
Ris.
จ้าทุกคนเป็นตาแซ่บบ่จ้า ติ๊งนิ่ง
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดี
สวัสดีครับทุกคน
ทุกคน
Ja.
ขาดอเล็กคนหนึ่ง ป่ะกินข้าวแลงจ้ะทุกคนจ้ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ต้มข่าไก่ หมูแดดเดียวโอ้ยเบิ่งผักสลัดน้ำพริกปลาแดกจ้ะ ป่ะกินข้าวแลงกันจ้าทุก คน
Den där biten är min.
Vilken?
Den där.
ตัก วันนี้ไอ้น้ำปลาร้าน่ะมันเยอะนิดนึงเพราะแมทธิวชอบกินแบบน้ำ
ขอบคุณเด้อ คิดแมทธิว
คิดถึงครับ
คิดถึงแมทธิว
คิดแมทธิว โอ้โห
โอ้ย โอ้ไม่ต้องกินนาน
อันเนี้ยที่หมูตัวเองบอกว่าหมูมันติดแขวอ่ะ
ติดฟัน
เออ
ใช่ มันติดฟันแล้ว
เหรอ
กินข้าวแลงกันโอเคแมทธิวต้องกินอีกหนึ่งชิ้น
ถ้วยนี่เอามาเฮ็ดหยังอ๋อตักซุปแม่บ่เอาซุป
อื ม
แม่บ่เอาซุป
อืม พวก
แม่จะกินปลาแดกกับข้าวซื่อๆกับหมู
อืม แม่ยกขอชิมนี้
เอาเลย
ขอบคุณนะ
หมูเอ้ยมันนุ่มๆเลย
Och hoppa på det andra ben.
ชิมก่อน หมูนุ่ม พริกปลาร้าต้องแบ่งจ้ะ แซ่บหลายแม่
นี่บอก ขอตักซุปนิดหนึ่ง อืม อืม
ไก่ก็มี
ไม่เอา ไม่เอาอ่ะ ไก่บ่กิน กินแต่ซุป กับเห็ด Jeg spiser ikke kjøtt.
Åh, nu tröttnar min kopp.
Din kopp?
Eller min tallrik.
Din tallrik?
Mm.
Din tallrik?
Skål.
Mm.
Bra.
ส้มก็ใช้ได้ กินข้าวนำกันจ้ะมื้อนึงบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน แต่ละมื้อแต่ละเดย์
Nej, vad god. Som kan.
Tror att det är hela Sverige, sa du?
Ja.
Nei, bare jeg.
สลัดก็มีแค่ผักกาดแก้วกับ โรมันสลัด
Nej, jag är så gott.
มีสองอย่าง Ja, den kan carbonara.
Jag tror det.
ไม่เป็นไรดี กว่า
Jag hör att den har gått, men jag vet inte. Det kanske är löj för mig.
อืมเราสเปกen gång.
Jag? Du? Är det gott? แต่ไม่ได้
Myeชีสเหรอ Ost.
Når du ser ut som ost.
Creamy. Mm, det är creamy.
Okej då.
Sen typ man bara värmer. Eller?
Nej, starka nudlarna vi äter. Det finns ju carbonara-smak.
Är det sant? Skämtar du?
Nej.
สับเนาะ
เบิ่งโอ้ยเนาะจิ้มก่อน อุ้ย
มันก็จ้องกูโพด มาไหม
ทำไม ดูทุกคน เบิ้ง โอเค
เป็นอย่างกลืนน้ำลาย
อยากกิน กินเลย โพดโพบักหมอบักแตง อู้ ไม่ได้พูดนาน โอ้ย โอ้ยเนาะ ต้มข่าไก่ ไม่กินไก่ คือหยังบ่ฮู้ดอก
Jag tog för lite ris.
Mitt i. Det var inte färdig. Standing in the light of your halo. Hello.
ผัก
Ja, såpen är så god.
มันหนาวข้างนอกมันหนาว มันมีลมนิดนึง กินฮ้อนๆสดฮ้อนๆตัวฮ้อนๆ
อืม
อืม อืม อืม
ไม่เป็นไร
เป็นไรอยู่
Gör inget.
อืม <laughs> สลัดอร่อยมาก
กินแบบนั้นทุกวัน ได้อยู่
อืม
บ่โกหกเนาะ อืม ชิ้นเล็กแต่ว่าชิ้นแฟต บัวเลิกเลย สุดยอด
สลัดหมด ใครกินหมด <laughs> แม่กินหมด <laughs> หมูเหลือนิดนึงจ้ะต้องเหลือจ้ะเผื่อเล็กกินพรุ่งนี้น้ำพริกปลาร้า
Har jag feber?
ต้มข่าไก่ทุกคน
อ๋อ
ก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อจ้ะทุกคนจ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่นะจ๊ะขอบคุณที่รับชมเนาะเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปนะจ๊ะ
เนาะ
สำบายดีสวัสดีบ๊ายบายทุกคน